เอ้าสวัสดีค่ะ บริการเฟิร์สเอสอีกครั้งนะคะเอ่อเป็น อี พี ที่สามแล้วนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้คลิปตัดไปเหมือนกัน เดี๋ยวเล่นด่านนี้ด่านเดียวแล้วก็จบเลย <laughs> เนาะเนาะเฟิร์นจะไป ไปขอพี่ไปเข้ากิว <laughs> พี่เกิดไม่ไปเข้ากิว หนูไม่เก่งนะพี่ โอ้นั่นไง ลงมาแล้วแตกหน้าแตกหน้าแตกหน้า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 แตกได้ไง เสียวเขาลงบล็อกตั้งนานแล้วเธอโอ้ยได้ที่หนึ่ง โดนกำดักชัวร์อยู่ที่หนึ่งเนี่ยลำบาก บอกตรงนั่นไง เห็นไหมแสงไก่ อะว่าแล้วเสียงน่ารักอ่ะอ้าวเจ้าเจ้าจ๋ออ้าวเจ้าเจ้าเจ้าจ๋ออะไรของเขาก็ไม่อยู่เขาตามมาแล้วค่ะจะตายแล้วค่ะวางกันเลยค่ะไว้ไว้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ได้เก่งอะไรมาก นั่นไงไม่ส่งอันนี้ไม่ให้เราไม่อยากได้ จะส่งมาทำไม เราไม่ให้แกชนะหรอกบอกเลยฝันไม่เถอะอืมให้รีบไปเถอะค่ะ เดี๋ยวจะโดนกับกับดักแน่เลยอ่ะ เห็นไหมเฮ้ที่หนึ่งค่ะจะโกรธทำไม
เอานี่ไป
เพื่อ อยากรู้
เอานี่ไป
เพื่อ
มันต้องไม่จบแบบนี้
what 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 the hell what the hell no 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 ไม่รู้จักโอ้งงครับ งง จะกดเพื่อ เป็นคนที่ชอบใช้หมิงหมิงกับอาเบล ตัวละครนะเพื่อนชอบใช้หมิงหมิงกับอาเบลมาก แต่ว่าถ้าเป็นพวกผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็รับกับกาย ใช่รับกับกายก็บอกแล้วว่าคลิปมันนี้ภาคนี้จบ เดี๋ยวคลิปมันตัดอีก ก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะคะ ไปละ บ๊ายบาย ต้องเสียงเด็กอ่ะ ก็ผมนะครับ เอ้ย ต้องเสียงอ่าเดี๋ยวก็ค่ะนะคะค่ะก็ขออย่าลืมกด subscribe ให้พี่เฟิร์นด้วยนะคะ ก็ อ่า ยังไงอะอธิบายไม่ถูกเลย แบบ กดไลค์ กด subscribe ให้พี่เฟิร์นด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ จุ๊บๆ รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย